เนาะ อ้าวว่าไงหนูปู่
อ๋อการสอบถามเจ้าค่ะพระอาจารย์ย้อนกลับไปที่พระอาจารย์เคยกล่าวว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยบุคคลจะอยู่ในภวังค์ซะส่วนใหญ่ก็คือเป็นวิถีมุตตจิตแต่ว่าโยม อยากทราบว่าแล้วพระพุทธเจ้าเองเนี่ยเจ้าค่ะท่านอยู่ในวิถีมุตตจิตเป็นส่วนมากหรือว่าท่านคือโยมทราบว่าท่านนอนน้อยแล้วก็โปรดสัตว์ค่อนข้างเยอะโยมก็เลยเข้าใจว่าท่านน่า จะอยู่ขึ้นรับวิถีซะส่วนใหญ่ไหมเจ้าคะในวิถีของพระพุทธองค์ท่าน
พระพุทธเจ้าใช้ภวังค์น้อยมาก
อ๋อ
น้อยมากๆถ้าหากในชีวิตจริงๆเนี่ยจะลงภวังค์ 4-5 ขณะแล้วขึ้นสู่ชวนะเลย ขนาดนั้นเลย ยกเว้นแต่ที่จะพัก ช่วงที่จะพักเนี่ยไม่เกิน4ชั่วโมงไม่เกิน2ชั่วโมงเลยช่วงนี้ ช่วงนั้นเราจะ ลงภวังค์เพื่อปรับดุลยภาพของร่างกาย แม้ลงภวังค์ปรับดุลยภาพในร่างกายก็น้อยมากโดยมากก็เข้าพระสมาบัติ เพราะพระสมาบัติกับภวังคจิตเนี่ยพระสมาบัตินั้นมีคุณภาพมากกว่า เยอะมาก ในการที่จะซ่อมแซมรูปขันธ์ให้ได้ดุลยภาพ ให้มีคุณภาพในการที่จะโปรดสัตว์ขนสัตว์หรือสัตว์ฉะนั้นพุทธเจ้าใช้เต็มที่ รูปขันธ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยถูกตกแต่งมาด้วยทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิฐานเมตตาเบกขาบารมีอุปบารมี10ปรมัตถบารมี10ถูกสั่งสมมาเสียสงขายยิ่งด้วยแสนมหากัปฉะนั้น ทุกชิ้นส่วนของรูปขันธ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับปอดทั้งหลายเหล่านี้ทุกรายละเอียดเนี่ยเป็นคุณภาพของกรรมที่เป็นอธิกุศล ถ้าใช้คำว่ากุศลกรรมบทที่ยิ่งมาก ปราณีตวิจิตรบรรจงอย่างมากเพื่อจะมารองรับ สถานการณ์ทุกอย่าง รองรับสถานการณ์ทุกอย่าง ถ้าเป็นอุปกรณ์ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ที่ดีที่สุดประณีตที่สุดวิจิตรบรรจงที่สุด ในขณะที่พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตเนี่ยอาหารที่มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารของมนุษย์เทวดาเนี่ย ทุกอัตภาพที่รับฉะนั้นเวลาจะรองรับอาหารกลุ่มพวกนี้ถ้าอย่างพวกเราเนี่ยลองไปให้อาหารที่มีวิตามินสูงๆนี่ตายทันทีนะ ไม่ได้เลยนะเนี่ยมนุษย์อย่างเราเนี่ยของพระพุทธเจ้ารองรับหมดเลยนะฉะนั้นกระแสของมหาปุริสลักษณะของพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถที่จะรองรับอาหารได้ทุกประเภทเวลาพระพุทธเจ้ารับอาหารจากนายจุนทกรรมลบุตรเห็นไหม ที่นายจุนทกรรมลบุตรเนี่ย เอาสุกรมัทวะมาถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารับเสร็จแล้วก็ เบ็ดเสร็จแล้วบอกนายจุนทะบอกว่าอาหารส่วนที่เหลือเนี่ย มนุษย์เทวดาพรหมไม่สามารถทำให้ย่อยได้นอกจากตถาคตเท่านั้นให้เอาไปทิ้งหรือเอาฝังดิน อันนี้บ่งบอกว่าเป็นอาหารผสม ระหว่างอาหารทิพย์กับอาหารของมนุษย์ ฉะนั้นร่างกายระดับพระพุทธเจ้าได้เหมือนกับที่ตอนนางวิสานางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาสเหมือนกันโอ้โหอาหารนั้นเป็นทิพย์โปรยไปหมดอาหารประเภทนี้ มนุษย์ธรรมดาไม่ได้ นั้นพระพุทธเจ้าจึงต้องสร้างกระแสของรูปขันธ์มาเพื่อรองรับให้สัตว์ทั้งหลายได้บุญ ได้บุญนี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนามธรรมฉะนั้นนามธรรมนี่ประดับตกแต่งมาอย่างดีงั้นการที่จะมาลงใช้สิ้นเปลืองไปกับภวังคจิตเนี่ยไม่ใช่วิสัยของพระพุทธเจ้า ถ้าอย่างพวกเราถ้าพยายามจะคิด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 ขนาดนี้แตกเลยนะสมองแตกเลยนะไม่ได้เพราะว่าของพวกเราเนี่ยเป็นคุณภาพต่ำเราได้ขันมาเนี่ยบางคนอาจจะประณีตมากกว่าหรือต่างกันก็ว่ากันไปแต่มีต่างกันนะเอาของเนี่ยโยมที่นั่งฟังวันนี้ได้รูปขันธ์ไม่เท่ากันหรอกปริมาณรูปขันธ์ของคนบางคนเนี่ยสามารถคิดอะไรได้ละเอียด สามารถใช้พลังจิตไปคิดอะไรได้ประณีตบรรจงมากเขาไม่เป็นไรเลยนะแต่บางคนเนี่ยแป๊บเดียวเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วหมดแรงเลยอ่ะเคยเป็นไหม ใช้สติปัญญาแป๊บเดียวโหวันนี้เพลียว่างั้น <laughs> ขอนอนหน่อยก็ว่างั้นแต่บางคนโอ้โหไม่รู้ว่ากินดีหมีมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> มันทำไมพลังเหลือล้นเหลือประมาณเลยอ่ะคิดอะไรโอ้โหบางทีเรานั่งคิดอะไรเนี่ย คิดได้180 องศา คิดได้หมดแต่พวกเรานี่โอ้โหสักพักหนึ่งเดี๋ยวไปนอนแล้วไปนอนแล้ว นี่บ่งบอกอะไรเนี่ยคุณภาพ ที่ตกแต่งรูปขันธ์เวทนาสัญญาของเรามันคุณภาพต่างกัน ฉะนั้น นี่คือความแต่กว่าจะได้อย่างนี้ ฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าเวลาพระองค์จะแสดงธรรมเนี่ยลงภวังค์นิดเดียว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  เวลาทุกเวลามีค่ามากท่านใช้คำว่า 3-4 ขณะภวังค์ก็นั่นเองแล้วก็รีบขึ้นสู่ชนะ โอ้ยอย่างพวกเราไหวเลยต้องให้ลงเป็นหลายร้อยร้อยล้านนะ ขนาดนั้นยังรู้สึกว่าโอ้โหปวดหัวจังวันนี้ นั้นพวกเรานี่เป็นแบบนี้ แต่ของพระพุทธเจ้านี่ใช้ภวังค์น้อยมาก และก็คำนวณในเรื่องอื่นได้อย่างรวดเร็ว
หมดเวลา คันธกะภวังค์
อาคันตุกะภวังค์ภูมิเกิดได้เฉพาะในกามสุคติภูมิ7มนุษย์หรือเทวภูมินะ